ขณะนี้เราได้อยู่กลางโค้งครับขณะนี้กำลังอยู่กลางโค้งที่กำลังจะออกหน้าตรงคือ ช่วงนี้เป็นโค้งเป็นตรงที่มีเหลืองดำครับตรงนี้แถบเหลืองดำนี่ครับคือระยะเตือนแล้วนะครับจะออกหน้าตรงนี้ระยะเตือนที่ จ็อกกี้ทุกคนนะครับ กฎใหม่คือว่าต้อง เตือนให้รับรู้แล้วว่าตอนนี้อีกสักระยะหนึ่งจะถึงแล้วครับขาวแดงคือต้องขี่ด้วยกันเต็มที่ฮะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยจ็อกกี้เนี่ยคือต้องหาช่องทางขี่ให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้หาช่องทางขี่ให้ได้ คุณจะขี่นอกขี่ในแต่ถ้าคุณถึงขีดแดงขาวแดงตรงนั้นเมื่อไหร่คุณต้องขี่เต็มที่แล้วนะครับนั่นแหละคือระยะสุดท้ายที่คุณต้อง ขี่ให้เต็มที่quarter mile คือทางตรงคือต้องใส่แล้วฮะ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาเรียกนะ quarter mile ฮะ
เมืองไทยนี่แหละขี่มอไซค์แดกอ่ะ
อ๋อ drag ฮะ drag สบายฮะแต่คือว่าเห็นไหมครับตรงนี้ยังเป็นช่วงถ้าเราอยู่จากมุมนี้นะครับคือยังเป็นช่วงโค้งอยู่นะครับ ตรงขาวแดงในตรงนี้เราจะเป็นช่วงโค้งอยู่อีกนิดนึงฮะ
Tukar tukar dia.
คือเขาให้เขารู้ว่านี่เข้าหน้าตรงแล้วนะ
ต่อไปเป็นโดมิกัน
โค้งนี่เข้าหน้าตรงละ
คือเขาเลยไปค่อยอีกนิดนึงก็ได้เพราะคุณแดนฮะ
โค้งไปค่อยอัดเอาก็ยังไม่
เขาไม่ใช่ว่าคุณนี่ยัง
ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่ว่าคุณป้ายแดงเขายังล้างนี่เขาห้ามไม่ใช่นะครับคือให้ตั้งลำทุกคนเขาดูในดุลพินิจของกรรมการว่าคุณขี่ยังไงก่อน
อันนี้คือเราจะบอกเขาว่า
เตือนฮะ
คุณต้องระวังนะเข้าโค้งนะ
ครับ
คุณมันจะถึงทางตรงนะคุณต้องเริ่มเรามาเริ่ม
คุณได้ระยะละ ใช่ครับคุณต้องใช้ความสามารถของม้า
ปรับมา แล้วพอถึงตรงนั้นแดงขาวปั๊บคุณต้องขี่ให้เต็มที่
เต็มที่ฮะ
มีปฏิกิริยาที่ขี่มาในทางที่ไม่โปร่งใสไม่ดีเราก็เรียกขึ้นไปเตือน
ครับ
นะ
ครับผมโอ้โหนี่กรรมการใหญ่มาจริงเลยประธานมา
โอเค อย่างนี้ดีไหม พอดีผมจะกลับไป
ครับ ครับ
ผมจะไปดู
ไปครับเดี๋ยวขึ้นคุณประธานเดี๋ยวเราไปทำงานตรงนู้นต่อเลยครับไปเลยครับคุณแดงครับ
ดีไหม
เอาว่าเมื่อเลยกลางโค้งมาหน่อยเนี่ยจะมีสัญญาณติดอยู่ในรั้วม้าสองด้าน
ครับ
ช่วงนั้นจะต้องเริ่มตั้งใจขี่แล้ว เช่นว่าหาช่องให้ดีหาจังหวะให้ดี
ครับ
แต่ยังไม่จำเป็นต้องขี่ 100% เริ่มคล้ายๆให้ม้ามีอารมณ์ละ
ยังฮะ หาช่องทางก่อน ฮะ
พอตั้งหน้าตรงนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องขี่สุดชีวิตของคุณ เข้าใจไหมคือขี่
ครับ
100% ไม่ใช่ขี่หยุดหยุดตีตีหยุดหยุดหรือว่าขี่เข้าหาตูดเขาแล้วพวกนี้โดนหมด
พวกสายเขาเอาเลยไม่มี
ไม่มีอันนี้มันเป็นเรื่องของสจวตเขาแต่ว่าโอเคผมก็จะรับผิดชอบร่วมด้วยแหละเอางี้แล้วกัน
ครับ
แต่ที่ผมมาทำเนี่ยจำไว้นะ ส่วนรวมแท้ๆนะคิดกันเอาเองไอ้คนที่มีอาชีพกับม้าเนี่ยจะเอายังไง
ครับ คือทุกคนต้องเข้าใจว่ากติกาวางให้คุณแล้วคุณปฏิบัติตามกติกาทุกอย่าง
ผลที่ดีอย่างนึงคือเรื่องม้าสั่งหลังสอง
ฮะ อืม
คุณไม่มีทางเอาชนะพวกนี้ได้เพราะอุปกรณ์แม่งมีสารพัดเรื่อง
มันมีทุกรั้วเรามีทุกรั้วดีกว่าฮะ
ใช่ แต่ในกรณีอย่างนี้ถ้าม้าเขาไม่ขี่ เขาก็โดนห้าม
ใช่
ไอเด็กรับงานเดี๋ยวก็หมดไปเองอ่ะ
ฮะ
ถ้าเด็กรับงานกลับใจขยับนิดเดียวม้าเขาพร้อมที่จะขึ้นมาชนะเลย
โอ้โหทีนี้ผมของชอบผมเลยผมถูกมาฟุกบ่อยแล้วทีเนี้ย
เห็นไหมไม่ใช่ม้าที่ดึงเนี่ยที่สั่งดึงเนี่ยถ้าเด็กมันกลับใจแค่ทางตรงเลยคุณนึกว่าไม่ทำเหรอ
ไอ้พวกอาการดีๆผมแทงฟุกบ่อย ฮะ ฮะนะครับ
ให้มันอยู่บ้วยมันก็ชนะ
ก็ถึงบอกว่าผมถูกมาฟุกบ่อยแน่ที่ผมชอบผม
ใช่ มีอีกเรื่องไงที่ผมพูดให้คุณฟังเนี่ย
ครับ
เรื่อง คนข้างนอกเนี่ยมี 4,500 คน
ครับ
เล่นกันร่วมเกือบ35 ล้าน
คือตรงนั้นจะอยู่ตรงนั้นหลักคือหลักเขาอยู่เขา
36 ล้าน เห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นประชาชนที่เข้ามาเล่นมา ข้างในเนี่ย มีคนซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ย53 คน
ซื้อจริงๆ
ผมกะให้เลยว่ามีประมาณ250 คน
นะครับ
ไอ้100 คนเนี่ยเล่นมาอย่างผมนี่แหละ500 1,000 500 500ตัดออกไปล้านหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ก็เหลืออีก2 ล้าน
2 ล้าน
เดี๋ยวที่4 ล้านกว่าแล้วเหลือ3 ล้าน
ครับ
3 ล้านเนี่ยใครเล่นผมถามคุณเอาตอบมาที่กล้าตอบมาเลยไม่ต้องไปกลัวแม่ง
โต๊ะเล่นฮะโต๊ะเล่นโต๊ะเล่นครับ
โต๊ดเล่นใช่ ผมถามเนี่ยผมเคยไปกระทั่งเป็นโต๊ดมาแล้ว โต๊ดไม่มีออกตัวให้สนามเกินกว่า 10% ของยอดเล่นประจำวัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั้นเมื่อ 10% 3 ล้านและ 90% อีก27 ล้านแม่งอยู่ไหนตอบ
หายไปครับมืออม
หายไปไหน
หายอยู่ในโต๊ะครับ
อมเอาไว้
ใช่ฮะ
รู้จักขายออกมาบ้างให้วงการมันอยู่ได้
ช่วยขายให้มัน ยอดเขาไปด้วยกันได้
มาตรการสุดท้ายของผม คือ ไม่อนุญาตเล่นการพนันผิดกฎหมาย
ครับ
เพราะสปอร์ตคลับเนี่ยเขาเป็นคลับที่มีหน้ามีตานี่ผิดกฎอยู่แล้ว
โอ้แต่ว่ามาเจอโปรหน่วยแล้วครับ เอาโปรหน่วยซื้อน้ำแข็งมาพอดีเลย โอ้แล้วน้ำผลไม้ไปชนเขาได้ไหมครับ โปสวัสดีครับโปโอ้โหสวัสดีครับผมโอ้เป็นไงครับโอ้โห4 โมงแล้วเนี่ย6 โมงกว่าเอง โอ้โห
เป็นไงครับสบายดี
สบายดีครับโปเป็นไงโอ้โหวันนี้โอ้โหเรตติ้งดีมากครับโปครับวันนี้เป็นไงครับสนามหลังวันนี้ก็เลิกอาจจะมี late นิดเดียวอาจจะ มากกว่าเวลาอาจจะเกินนิดแต่ยังไม่เกิน6 โมงนะครับ
ก็ดีครับ มันก็ยังปล่อยม้าไม่เกิน6 โมง
ครับ
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
โอ้วันนี้รู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะนะ ทางสนามคณะกรรมการประกาศอะไรมาบ้างครับวันนี้ฮะโป
ก็ประกาศเรียกเด็กจ็อกกี้ที่ขี่ม้าไม่เต็มความสามารถ
โอ้โห ครับ
ขี่ม้าเพื่อไม่เอาชนะอะไรแบบเนี้ยเรียกขึ้นไปต้องเรียก
โอ้โห
นะแฟนอาชาก็ดีใจที่เรียกที่กรรมการ
หลังจากนาทีแล้วเขา
สังเกตการได้ดีแล้วเรียกขึ้นไป
ครับ หลังจากนาทีแล้วเนี่ยเขาแค่ เตือนไว้ก่อนว่านี่ระยะนี้คือบอกไว้ก่อน
เตือนไว้ก่อนใบเหลืองไปก่อน
อาจจะยิงนาทีแล้วเขาอาจจะต้องห้ามไปแล้ว แต่นั้นนี่คือไม่เชื่อฟังกันก็ช่วยไม่ได้ฮะวันนี้เป็นไงครับโปรดูคิดว่าเป็นไงฮะ
ก็ดีครับดีทำตามระเบียบทำตามกติกาด
ครับ
ูดีขึ้น
โอ้โห วันนี้จ็อกกี้โอ้โหดังๆ โอ้แนวหน้านี่โดนทุกคนเลยนะวันนี้
เขาขี่ม้าไม่ดีก็ต้องโดนถูกเรียกเป็นของธรรมดา
ครับคือ
ซึ่งคนเล่นม้ามองออกครับว่า จะดีหรือไม่ดีจะขี่ยังไงก็มองกันออก
แต่ผมคิดว่าในสายตาโบคิดว่าดูดีแน่นอน
ดูดีครับผม
ดู
คือ
เดาๆดูคิดว่าวันนี้น้ำหลังประมาณเท่าไหร่คือยังไม่เห็นตัวเลขนะเอา
ไม่เห็นนะผม
ผมยังไม่เห็น
แค่เดา
ก็ไม่เห็นนะ
ตัวเลขผมต้องเกิน42ล้านขึ้น
ไม่จะมี 40ขึ้นอ่ะผมว่า40ผมเอากลมๆเลยกลมๆที่เอา40ขึ้นดีกว่าครับ
ผมทายเอาไว้ ไม่ผมให้42เลยผมเอาเกิน 42ขึ้น
โอ้โหเพราะน่าเขาก่อนคือมาตรฐานคือ42อยู่แล้ว
42เศษผมเอาดีขึ้นเกินขึ้นอีก
โอ้แล้วอย่างวันนี้เหตุการณ์ที่วันนี้ห้ามเด็กจ็อกกี้เยอะมากเลย
เท่าที่ผมมองดูนะ
โบคิดว่าตรงนี้เป็นบรรทัดฐานได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับเป็นมาตรฐาน
คือ
คือไม่ปล่อยปละละเลยขี่ไม่ดีเรียกขึ้นไปห้ามเรียกขึ้นไปห้ามคนก็จะเริ่มแทงม้าขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เหมื อนที่ คุณจ้ำเคยพูดไว้ว่าคุณจ้ำคุณดำรงชัยอมาตยกุลนะครับกรรมการสนามอีกท่านหนึ่งที่เคยคุยกับพวกเราว่า เราต้องห่วงคนประมาณ 4-5 พันคนฮะไอ้300คนเนี่ย คุณต้องช่วยเหลือกันบ้างนี่อย่างนี้คือจากปากท่านดำรงชัยจริงๆ แล้วเรื่องวันนี้ การแข่งม้าสนุกไหมครับโปรวันนี้
ก็สนุกครับก็ดูดีครับสนุกครับม้าเนี่ยเตรียมมาจะจัดเด็กขี่กลางๆขี่ก็โอเคคนก็ยังต้องแทงกันอยู่ดีฮะเพราะคนแทงม้าไม่ใช่ไปแทงเด็กเด็กบางครั้งก็เป็นส่วนประกอบม้าดีได้เด็กดีก็เต็งจ๋าก็ไม่ได้เงินเหมือนกันคือปรับปรุงเนี่ยผมอยากให้ปรับปรุงเนี่ยจ็อกกี้ขี่ม้าเนี่ยแหละคือคนไหนขี่ม้าไม่เต็มความสามารถขี่ม้าไม่พยายามขี่ม้าเพื่อเอาชนะเนี่ยต้องเรียกขึ้นไปห้ามแล้วห้ามไม่ให้มาห้าม10วัน15วัน30วันไม่ห้ามต้องให้มากกว่านั้นต้องเอาให้เด็ดขาด
คือ ครับ คือทำมันเป็น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถ้าทำอย่างนี้เพื่อคนจะได้แทงม้าผมพอทำอย่างนี้ห้ามเยอะห้ามเด็กลงโทษเด็กมากอย่างนี้เราก็มั่นใจแล้วเดี๋ยวเขาก็คงไม่ทำแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีผลขึ้นมา
อ๋อ
สนามก็มีรายได้มากขึ้น
ทำให้เป็นบรรทัดฐานที่ดี
ใช่ให้มันเป็นระเบียบ
มาตรฐานดีกว่าฮะ
ไม่ใช่มาปล่อยปะ ไม่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ดูแล้วไม่ดีฮะไม่
ก็เหมือนบางครั้งนะฮะบางครั้งที่
work หรอก
อยากมาเลิกแข่งแล้วผมก็ยิงสายที่ดีคุณแดนไทย2คน ผมแฟนอาชาบางเขาอาจจะพูดคือ100 คนอ่ะพูดไม่เหมือนกันทุกคน คือทำไมเด็กคนนี้ขี่ม้างี้อ่ะผม มันดุลพินิจเนี่ยอยู่ที่คณะกรรมการโปคิดว่าไงฮะ
ขอพูด ทางด้านสนามฝรั่ง หรือราชกีฬานะครับ
ครับผม
ครับ
ที่เขาได้ยอดมากคือหนึ่งเท่าที่ผมมองออกนะคือหนึ่งสภาพสนามอาจจะดีแท็กม้าที่ม้าวิ่ง
อ๋อ
แท็กที่วิ่งเขาเนี่ยฮะ
แท็กที่ม้าที่
อ๋อแท็กสวย
แท็กสวยม้าวิ่งดี
สภาพดีพื้นดีไม่ปะผุ
พื้นดี มันคือก็วิ่งไปตามปกติดูดีอ่ะ
ครับ
สองคือ ขยันเรียกเด็กไปห้ามดูแลเด็กดูจ็อกกี้ขี่ม้าไม่เต็มความสามารถห้าม แฟนอาชาชอบ
อ๋อเรียกว่าเรียกไปดูแลไม่ใช่เรียกห้ามไม่เรียกไปดูแล
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่คือว่า
เรียกไปดูแลตักเตือนเหมือนกันขี่
ไปดูว่าพี่
อ่า
อย่างนี้เคยเตือนไว้แล้วใบเหลืองไว้แล้วครั้งหนึ่ง
ปลามเขาเรียกปลามไปแล้ว
เตือนไว้แล้วใบเหลืองครั้งนี้มาทำอย่างนี้ก็ต้องห้ามเพิ่มโทษขึ้นไปทำให้เด็กเนี่ยขยาดอาจจะไม่กล้าเดี๋ยวทำอีกโดนเพิ่มโทษอีก
ครับ
อืม
ทำให้สนามเนี่ยก็มีรายได้คนก็แทงแทงแทงกันแล้วถ้าคนแทงเร็วเลยไม่ต้องมาตัดสินใจรอ
ครับ
เออ
เวลาก็อ
โปอยากได้อะไรเพิ่มเติมดีกว่า
ยากได้สนามให้มันอยู่ในสภาพที่ดีหนึ่ง
แท็กที่วิ่งแท็กวิ่ง
สอง สองการขี่ม้า ควรปรับปรุงให้ดีไม่ให้เด็กมาดึงจ่าแจ้งแจ้งต้องปามให้อยู่ต้องเอาให้อยู่อันนี้ละจะเป็นการเรียก
อืม
ให้อัพขึ้นให้
เรียกคนมาสนามเยอะขึ้น
เรียกแล้วให้ตัวเต๋ออาจจะดีขึ้นนะอัพขึ้นนะดีขึ้นนะ
โปแต่วันนี้รู้สึกว่า ส่วนมากนะโปวันนี้โปเห็นไหมว่าอาจจะส่วนมากอาจเป็นคอกใหญ่บ้างอะไรบ้างนะ
วันนี้มองตามช่องนะไม่ใช่ไปพูดนั่นนะเขารีบแทงกันเลยนะพอแทงแทงแทงกันเลยเขาก็บอกเวลาล่วงหน้าไว้ก็ไปตามอย่างนั้นเลย
อืม
อ๋อเหมือนครั้งที่แล้วเราคุยกันไว้คนปรับตัวเองแล้วก็ปรับตัวเขา
ผม ใช่
เออ
เอง
เขาปรับเข้าเองเขาปรับตัวเข้ามาหาเอง
โป โปวันนี้ผมมีโปอัพ
เราใช้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันแล้วให้แน่นอนเดี๋ยวเขาเข้าหาเองเขาปรับเข้ามาหาเอง
อืม
ที่นี่จะยืนยันไม่ได้ก็คือจ็อกกี้ต้องปามให้อยู่ต้องห้ามให้อยู่ไม่ให้มาดึงอย่างนี้ไม่ใช่เด็กมีฝีมือขี่ม้าควรจะอยู่ในรูปไม่ใช่ขี่ม้าแล้วแหกออกไปข้างนอกอย่างนี้บังคับม้าไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่
โอ้ ในอดีตอาจจะมีว่าเด็กมันอาจจะซิกแซกอะไรมาเปล่าเราไม่รู้ฮะ
อันนี้ไม่เป็นไรครับถ้าม้าไม่มียอดตั๋วอะไรอย่างนี้ก็วิ่งไปก็ไม่ได้ไปดึง ให้จ่าแจ้งอะไรอย่างนี้ปล่อยไปตามสภาพเขาก็ไม่ได้มามองอะไร
ครับ
มากมายเท่านั้นอันนี้มันม้ามันมีตั๋วแล้วก็ไม่ได้วิ่งตามที่เห็นเรื่องจ็อกกี้เนี่ยทำให้ได้ครับมาแน่นอนครับยอดมาแน่นอน
โดยรวม ครับ
อืม
100%ผม มั่นใจได้เลย
รายได้ก็จะเฉลี่ยกระจายไปทั่วทุกผู้ทุกคน
คือ มันเป็นการบังคับให้คนเนี่ยเข้าไปแทงม้าโดยอัตโนมัติ
อืม
ถ้าเด็กไม่ดีปุ๊บเอ้ยไปกล้าไปแทงแล้วเดี๋ยวแม่นดึงอะไรเงี้ย
โอ้
อ่า
มันก็มองหวาดผวาไปหมด
เออ ครับ
ถ้าเด็กดีเด็กไม่กล้าคนมันก็พุ่งเข้าไปแทงยอดตั๋วก็
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นทุกอย่าง
เพราะคุณแดนไทยอย่างเงี้ยอย่างสมมติเนี่ยผมเป็นคนเล่นม้าเนี่ยตอนนี้ผมเล่นอยู่แทงชอบม้าแทงม้าเร็ว วันอย่างวันเนี้ยผมมี500เนี่ยเชื่อไหมโปผมเสีย200ฮะ เล่นมาได้10 เที่ยว200เสีย200เองฮะแทงม้าโคบไปโคบมาเพราะว่าผมถูกม้าสู้เยอะกว่าบางทีเอาไม่อยู่อันนี้ช่วยไม่ได้นะคุณแดนฮะอาจจะเขาทำอะไรไม่อยู่เพราะกฎใหม่ออกมา ผมถูกม้าโคบแพงๆนะโบฮะวันนี้ผมถูกเยอะนะฮะ
วันนี้ เท่าที่ดูสนามฝรั่งเขาก็ไม่มีการด่าไม่โห่คือเราก็ฟังอยู่ว่า
ไม่มีโหฮะ
โอ้เสียงหัวไม่มีเนาะ
ไอ้ ไม่มีเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปโห่อย่าไปโห่เขาปล่อยมาอยู่ในเกณฑ์มันอาจจะเลทไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่เป็นไรบางเที่ยวแต่ก็ปล่อยไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
แล้วมาอีกเที่ยวท้ายก็ปล่อยไม่เกิน18 นาฬิกา
ครับ
ใช่ป่ะก็โอเคก็ไม่มีใครไปด่าเขาก็มีแต่ชมว่าเอ้ยเขาปล่อยยังไม่เกินเวลายังไม่
ครับ
คือขอบคุณโปรผมมากเลยครับโปรหนวดฮะ
เป็นไร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโปรครับ
ครับสวัสดีครับผม